ทวงกันทุกวัน ห้องน้ำ ปิดถนน รอรถกลับบ้านครับแล้วก็ปิดกั้นถนนแม่รถเข้ามา ชีวิตโขกับบุญส่งครับดู บุญส่งก็มีปืนลม ปืนอัดลมเขาจะสู้อะไรเขาได้ นี่แหละครับชีวิตได้ปล่อยรถมาแล้ว เพิ่งปล่อยรถเข้ามา เราก็รอรถอยู่ นี่ครับที่เหลือไม่กี่ชีวิตนะครับนี่ก็ยักษ์ นักตะกร้อ
ครับผม
โอ้โหวันนี้ช่างวัด ถูกหวยครับ
หวยครับผมวันนี้มีเมนู
เมนูอะไรครับ
กุ้งเผาครับป๋า
โอ้โหปอกุ้งเผาครับนี่
ครับผมกุ้งเผาครับ
แน่นอนแน่นอน
นี่ลูกพี่เขาจัดไว้ให้ย่างครับผม
โอ้ลีด้วยวันนี้ดีด้วย ช่างโลดจัด วันเกิดแม่มั้ง ยูทูบเบอร์ครับ
นี่ลูกพี่จัดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลยวันนี้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบกระพริบ
โอ้ เนื่องในงาน อะไรครับเนี่ย ฮะแสงสี วันเกิด
เรื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
เรื่องในโอกาส บรรยากาศดีป่ะผม บรรยากาศได้
โอเคโอเคได้เลยได้เลย
ป๋านั่งด้วยกันก่อนป๋า
เนาะ
มือถือพี่ต้องก็ยังอยู่พี่ใช่ป่ะ
นี่ก็ปรุง แต่น้ำจิ้มกำลังเดินทางครับน้ำจิ้มโดยช่างโลด
ถามเฉยๆไม่ได้อะไร
ช่างโลดนี่
ก็เออในนั้น
ตอนนี้ช่วงนี้บังกลาเทศ
ได้เออ ใช่ไง ก็มีว่า
มีปัญหาเรื่องไฟดับบ่อยครับ
พี่เอาที่ว่าพี่มาตาม
ไฟดับไว้นะ
บางที13 ชั่วโมงเขาบอก
ฮะ
น้ำมันแพง
3 ชั่วโมงเลย
ก็ไม่ดูในไลน์ นั่นแหละว่าบังกลาเทศจะเหมือนอะไร อะไรศรีลังกาแล้ว
เศรษฐกิจ
เอาวันนี้ สหสขันนี่ร้องเพลงกีตาร์มาดี
นี่วอร์มเดี๋ยววันศุกร์ใหญ่วันศุกร์ใหญ่
ตกเลย
วอร์มก่อนนี่วอร์มก่อน เดี๋ยววันศุกร์มาด้วยกันนะป๋า
โชว์แล้วเดี๋ยว ปิ้งอะไรปิ้งอะไรรายงานดิจับโชว์ดิ เสียแดงครับคุกวันนี้ ฉลอง เรื่องในงานอะไรเรื่องในงานอะไร แจ้งอธิบายดิ
งานแต่ง
ฮะ
งานแต่งพี่โข
ก็พูดไป เดี๋ยวคนจะเข้าใจถูก
ลมหนาวพัด
ย่างปลาดุกครับ
คล้ายจะพัง เก่าตายลงนั่ง เมื่อร้อยด้วยใจเลื่อนลอย ลกน้อย น้ำราคาถู
ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่อยู่นี่ครับ
ก เธอเป็นโลกที่ถูกพ่อแม่ขายไป กันโยบิดา
ตอนนี้สหสขันได้ที่แล้วครับ
ปาดา ปาใด บ่สายจากเมืองเชียงราย
ครับในช่าง อิเล็กทริก
ไปสุด
มาขอนะก่อน
เอาเดี๋ยวขอสัก ไลน์นี้ยังขาดอยู่
ครับ
ได้แต่เมื่อคืน
ครับป๋าครับ
ครับ ก็ช่างว่าไงครับคนที่อยู่ตอนนี้สุขสบายดีครับรายงานข่าวจากบังกลา
ก็มีความสุขดีครับแต่ก็
ความสุขดี
ดีครับก็ดี
เรื่องงานการก็โอเคครับ
ก็โอเคครับแล้วแต่
ไปเรื่อยๆ
ทุกที่เขาจะ นั่นมา
อยู่กันไปก่อนมีกันแค่นี้ครับตอนนี้ ก็วันศุกร์ทีก็วันนี้เนื่องในงานนะครับช่าง
วันแม่ครับป๋า
อ๋อฉลองวันแม่กันนะครับวันนี้พอดีวันหยุดสง
ครับ วันแม่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคือ เนื่องด้วยโอกาสที่ว่า ปรับเงินเดือนแล้วก็ อยากกินกับทีมงาน
โอเค
นั่นแหละเอาจริงเลย
งานก็ไม่มีปัญหาอะไรรู้เรื่องได้ดี โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะปิด
เธอช่างงามกว่าใครพูดจากใจไม่ได้แกล้งทำ ยิ่งกว่านางในฝันไม่มีค่อยค
สัมภาษณ์ เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ครับ
ำ ยอมให้เลย
แรงงานต่างชาติจะเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่กลัวที่
ว่าไปว่าไป
ฮะ
เอาสูบบุหรี่ลง YouTube ไม่ได้
มาตัดต่อเอา ตัดออก
ชีวิต
พูดด้วยสิ
ไม่อยากได้คลิป
ชีวิตเขา
ได้
เมืองนอกชีวิตเมืองนอก
ต้องพูดด้วย
ขี้เกียจพูดเลยก็พิมพ์เอา พิมพ์ตัวหนังสือ
เดี๋ยวลองไปดูเข้าไปในดูปุ๊บเขาทำแบบไหน
โอ้คิดว่ากุ๊กทำกุ๊กนั่งกินตัวเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ตุยตุยเลย
ดูข้างนอกมาได้กินหัวปลา
บอลเนาะอ๋อทางในหัวปลาเลย เอามีอะไรจะรายงานข่าวไปเมืองทงเมืองไทยว่าไงสุขสบายดี เห็นไหมอยู่ดีมีสุขกัน ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย กินหัวปลาได้นี่ก็ ตอนนี้กุ๊กกำลังลาบครับ วันนี้ลาบอะไรครับ
ลาบปลาครับปลาขาวปลาขาวปลาขาว
ลาบปลา ปลาขาวด้วยโอ้โหต้มหัวปลาขาวด้วยนะครับเนี่ย
ต้มหัวปลาขาว
เดี๋ยวเราชมต้มหัวปลาขาวเมื่อกี้ก็ถ่ายข้างนอกทีก็อร่อยมาก ออกเปรี้ยวใบมะขามหรือใบส้มปล่อย เนี่ยนะครับกุ๊กยักษ์ครับตอนนี้ จากนักตะกร้อทีมชาติต้องมาเป็นกุ๊ก วันนี้วันแม่ครับ วันแม่ก็สังสรรค์กันหน่อย สำหรับแรงงานไทยในบังกลา มีแต่ความวุ่นวายครับ บุญส่งนี่ต้องถือ <coughs> ปืนลมครับ เพราะเขาประท้วงบ่อยๆผ่านเท่าไหร่ก็ได้แขกฟรี
Sunday,
อย่าบอกนะว่า
Monday,
กับข้าวเยอะข้างนอกปิ้งไก่ไหมอ่ะโก
Tuesday,
ตอนนี้ห้อง
Wednesday,
นี่ก็ข้างนอกร้อนก็มา
Thursday,
ลาบปลาครับวันนี้ลาบปลาใน
Friday, Saturday.
ห้อง
เดี๋ยว
ครับวันนี้
ว่า
วันแม่
เดี๋ยวไฟดับไม่ทำไงเนี่ยตอนนี้
มา โอ้กุ๊กเหงื่อแตกเลย
Sunday, Wednesday,
เดี๋ยวชิมลาบปลาเข้าก่อน
Thursday, Friday, Saturday.
มีเพิ่มมาครับ ตอนนี้กำลัง คุยเรื่องรุ่น
มีเมียไหมอ่ะ เช้า3 เย็น 3แล้วก็
ทีนี้ ไหนห้องเหรอ เอาน้ำอัดลมสักขวดเย็นๆ
ห้องป๋าไปเอาปะแม่ไปให้
แม่
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เอาสักภาพรายงานตัวเปล่าว่า
ไม่เอาไม่เอา โสดค่ะโสดตัวทวารค่ะ
โอเคโสดทั้งบ้าน
พอเล่นเสร็จปุ๊บกูจะขอถ่ายรูปมาให้ เหม็นขี้เจ๊กป่ะ เหม็นขี้เจ๊ก ขอจ่ายตังค์แล้วขอถ่ายรูป เพื่อไหม ได้ เหม็นขี้เจ๊กป่ะ จะดมก็กลัวแพ้อากาศว่ะ
กูมีหลักฐานจูบด้วย
กินแมงสาบ
พี่นั้น แก้วผมมาเลย
อยาก
แก้วอยู่นี่
กินแมลง